ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ อยู่กับผมป้องนะครับ จากช่อง NotNoobies นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีได้ไนโตรฟรี โดยที่ว่าทุกคนแบบเออไม่ต้องจ่ายอะไรเลย แล้วก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้ได้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมไนโตรมาก่อนเท่านั้นนะฮะ ไนโตรนี้จะเป็นไนโตรแบบมี boost สามเดือนนะฮะ จะเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลยฮะ อันดับแรกนะครับทุกคนให้ทุกคน search ไปว่า Epic Games นะฮะ พอ search เข้ามาที่ Epic Games แล้วนะฮะ ก็เข้าไปที่ Epic Games Store นะครับข้างบนสุดเลย นี่ฮะ แล้วทุกคนเห็นนี่ไหมฮะ นี่ Discord Nitro แต่ว่าก่อนอื่นนะครับทุกคนทุกคนต้องล็อกอินก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นก็เข้ามา Discord Nitro เลย แล้วก็ซื้อ Discord Nitro ไปนะฮะ อ่า แต่นี่คือผมซื้อไปแล้วไง มันก็เลยแบบขึ้นคำว่าโอนแล้วนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนซื้อปุ๊บ มันก็จะให้ทุกคนจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ฟรีนะครับ แต่ว่ามันต้องจ่ายเงิน จ่ายเงินแบบอ่าคล้ายๆเอาบัตรไปใช้อะแต่ว่าไม่ได้จ่ายเงินจริงๆนะฮะ ก็คือฟรี พอทุกคนซื้อไนโตรเสร็จแล้วมันจะใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ นาที หรืออาจจะแป๊บเดียว ในการที่ Epic Game หรือใน Discord Nitro เนี่ย จะส่งอีเมลมาหาเรา เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู อีเมล นี่ มันจะขึ้นอย่างนี้ คือเขาจะส่งมาหาเรา ตอนที่เราสมัครนะฮะ ก็ให้ทุกคนคลิกตรงลิงก์ตรงนี้แล้วก็กรอกรหัสอะไรก็ว่าไป แล้วทุกคนก็ต้องใส่บัตรอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละฮะทุกคน ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วครับ ผมไปละ บ๊ายบาย